พาพี่น้องเฮ็ดคลิปในฮ่ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาผู้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิป เฮ็ดกระเป๋าให้พี่น้องเบิ่ง เอาไว้คลิปหน้า แม่ลาสิเฮ็ด มื้อนี้สิพาเฮ็ดกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิธีหยิบกระเป๋าเด้อพี่น้องบัดเด้อ กระเป๋ากางเกง บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เล่นคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ กระเป๋ากางเกง บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เล่นคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดกระเป๋ากางเกงพี่น้อง พาพี่น้องเฮ็ดคลิปในฮ่ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พา หยังหลาย ขอขอบคุณในการรับชม ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอขอบคุณ มื้อนี้สิพาเฮ็ดกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิธีหยิบกระเป๋าเด้อพี่น้องบัดเด้อ มื้อนี้สิพาเฮ็ดกระเป๋าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งวิธีหยิบกระเป๋าเด้อพี่น้องบัดเด้อ กระเป๋ากางเกง บ่แม่นเรื่องง่ายๆพี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เล่นคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนพี่น้อง ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สู้เวียกสู้งานคือเก่า พาพี่น้องเฮ็ดคลิปในฮ่ม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง พาพี่น้องเข้ากระเป๋ากางเกง จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง ขั้นตอนพี่น้อง ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สู้เวียกสู้งานคือเก่า กระเป๋ากางเกง บ่แม่นเรื่องง่ายๆ พี่น้อง กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์ เล่นคลิปเรียวคือกันเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดกระเป๋ากางเกงพี่น้อง แบบใหม่ให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ เย็บผ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า ขั้นตอนพี่น้อง ขอกำลังใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สู้เวียกสู้งานคือเก่า มาเฮ็ดกระเป๋ากางเกงพี่น้อง ผู้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดคลิป เฮ็ดกระเป๋าให้พี่น้องเบิ่ง เอาไว้คลิปหน้า แม่ลาสิเฮ็ด สวัสดีทักทายเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เย็บผ้าคือเก่าพี่น้อง